ไปก่อนเลย speed หยุดไม่ได้ แล้วไปต่อไม่ได้
กลับไปหา checkpoint
เฮ้ยไฮบริดกูเนี่ยใช้ได้แล้ว
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนเฟืองดิ เปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนจาน
ปรับ ไปปรับสับจานให้มันสับลง
เออ
สับ สามจานใช้ได้แค่สองจาน
ไป
เดี๋ยวเราไปมาแล้ว
ไปยังไง
ทางดิ ดูทางใหม่ๆหน่อย แต่ถ้ามันเข้าไปใจกลางมันขึ้นไปถึงมันมีสี่แยกมึงเลี้ยวซ้ายนะ
โหเฮียมันนิ่มอ่ะ
ไม่ให้ไปทางนี้นะ ไปทางนี้นะ ไม่เต้าเอ้ยเต้าไปทางนู้นเหรอ
นิ่ม อะไรนะ
เดี๋ยวมึงเลี้ยวซ้ายนะ กูไปรอมึงทางนู้น